สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยศภามาเฮ็ดตำแจ่วบะเขือเทศนะคะ กินกับนึ่งปลาค่ะพี่น้องนะคะ ทุกครั้งนั้นยศเฮ็ดนึ่งปลาให้เบิ่งนะคะ พี่น้องตั้งแต่หมักตั้งแต่คั่วนะคะแล้วก็ตำแจ่วให้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้สิมีสูตรตำแจ่วบะเขือเทศสูตรเด็ดสำหรับเหย้าค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนมากอันนี้ก็คือมะเขือเทศสีดาสามลูกค่ะ กระเทียมหอมแดงนะคะ แล้วก็บักพริกสดค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะเดี๋ยวยศจะคั่วหอมๆกันค่ะ นะคะ คั่วบักพริกให้หอมค่ะพี่น้องนะคะค่อยเอาไปตำแจ่วค่อยสิแซ่บนะคะ แต่ว่าขอบอกว่าบักพริกนะคะถ้าย่างเอาเสียบไม้ย่างสิหอมกว่านี้นะคะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวย่อใส่น้ำลงไปหน่อยนึงก่อนนะคะ เพื่อให้ พริกเราสุกแล้วไม่ไหม้กระทะค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะพี่น้องถ้าเฮาคั่วแบบบ่ใส่น้ำนะคะ คือสมัยก่อนเจ้าคั่วอย่าสิบ่ใส่น้ำเลยค่ะคั่วไปเรื่อยๆค่ะกระทะเฮาก็ไหม้พริกเฮาก็หอมแดงก็สุกบ่ทั่วถึงนะคะพอใส่น้ำลงไปค่ะตัวพริกกดตัวหอมแดงแล้วก็กระเทียม มันก็จะถือความหอมทั่วถึงตำแซ่บนะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะบักพริกมันนี่เป็นบักพริกเขียวทั้งเบิดค่ะ พี่น้องนะคะคั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวย่าคั่วแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะพามาตำกันต่อจ้า พี่น้องหลังจากเย่าคั่วพริกเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ก่อนอื่นค่ะเย่าจะใส่ผักชีลงไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบของเย่าโดยตรงเลยค่ะ พี่น้องเพราะว่าบางคนเพิ่นก็สิบ่ใส่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือความชอบส่วนตัวค่ะ พี่น้อง ใส่ไม้ไปเอาไม้ค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะตำให้พอแหลกก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ตัวนี้สิช่วยเฮ็ดให้แจ่วบะเขือเทศเฮาหอมนะคะบางคนเพิ่นก็ใส่ตอนที่ตำแล้วเรียบร้อยเอาโรยหน้านะคะ แต่ของเยาจะชอบแบบนี้เลยค่ะนะคะ จากนั้นค่ะพริกนะคะ ที่เราคั่วไว้นี่ค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะบะเขือเทศใส่ที่หลังค่ะ ตำพริกให้ละเอียดให้เนียนก่อนค่ะพี่น้องนะคะสิแซ่บคุยกับข้าวเหนียวคุยกับนึ่งปลาเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ สูตรนี้นะคะขอบอกว่าสำหรับกินกับนึ่งปลาจะเข้ากันมากที่สุดค่ะ กินกับอย่างอื่นก็แซ่บอยู่ดอกค่ะพี่น้องแต่นึ่งปลานี่สิเหมาะค่ะนะคะ นี่ค่ะโขลกไปเรื่อยๆ ปกติเยาตำแจ่วนั้นเยาสิบ่ใส่อันนั้นเด้อพี่น้องใส่กระเทียมนะคะถ้าเป็นหัวหอมก็หัวหอมอย่างเดียวเลยหอมแดงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ากระเทียมสิบ่ใส่แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดสูตรแบบว่าแจ่วบะเขือเทศนะคะ ก็เลยใส่ทั้งหอมทั้งกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปนำ เพิ่มความหอมนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ตำไปเรื่อยๆออกกำลังกายแขนค่ะ พี่น้องแขนยาวข้างขวานี่เป็นมัดๆแล้วค่ะกล้ามขึ้น เอาค่ะเดี๋ยวเยาขออนุญาตตำไปเรื่อยๆก่อนค่ะพี่น้องนะคะ จนกว่าสิแหลกได้พาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะ พอเริ่มละเอียดแล้วค่ะพี่น้องหรือจะเอาละเอียดกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะ พี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไป นะคะ แจ่วสูตรนี้เด้อค่ะพี่น้องเหมาะกับปลาร้าปลาปลาซิว นะคะถ้าใส่ปลาร้าปลาซิวสิแซ่บเลยค่ะนะคะ แต่ว่าเยาบ่มีมีแต่ปลาร้าสำเร็จรูปค่ะ นะคะ ก็สิได้ใส่แบบนั้นลงไป นี่ค่ะ ความเปรี้ยวอาศัยจากมะเขือเทศเด้อค่ะ บ่ต้องเติมบักขาม บ่ต้องเติมบักนาวค่ะ หรือว่าผู้ใดมักเปรี้ยวมากกว่านั้นก็เติมได้ค่ะนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักค่ะนะคะ แต่ของเยานี่คือเปรี้ยวจากมะเขือเทศพอละค่ะ นะคะ ตำให้มะเขือเทศละเอียดนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ถ้ามีปลาร้าปลากระดีหรือว่าปลาร้าปลาซิวนะคะ พี่น้องเหมาะแห้งแซ่บค่ะนะคะ บ่มีก็ใส่ปลาร้าขวดนี่ล่ะลงไปค่ะ จากนั้นค่ะใส่ชูรสนิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะนี่นิดนึง พี่น้องสิว่าป๊าดนิดนึงได้นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะ ยั่วให้เข้ากัน แล้วก็เย้าก็จะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำที่เป็นน้ำอุ่น น้ำที่เราต้มแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปนิดนึง ประมาณนี้ เอาละ ทีนี้ถึงเวลาชิม ชิมแจ่ว ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ โอเคเลยค่ะพี่น้องนะคะ ซ้ำนี่ล่ะค่ะ คุยนะคะ กับข้าวเหนียวแล้วก็กับนึ่งปลาค่ะ จะมีความหอมของผักชีนะคะ พี่น้องมีความเปรี้ยวนิดๆของมะเขือเทศนะคะ เอาอยู่แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ พามาตำแจ่วมะเขือเทศนะคะ พี่น้องกินกับนึ่งปลานะคะ นึ่งปลายังบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะ พี่น้องมื้อนี้มาแจกสูตรแจ่วมะเขือเทศซื่อๆนี่ล่ะค่ะนะคะ คั่วบักพริกหอมแดงกระเทียมค่ะมะเขือเทศค่ะพี่น้องนะคะ แล้วเวลาตำค่ะ ใส่ผักชีลงไปนำค่ะ มากน้อยแล้วแต่เรามักนะคะ มักกินแรงๆหอมๆก็ใส่หลายๆเป็นกำเลยค่ะพี่น้อง บ่เสียหาย มันจะเพิ่มเนื้อบักพริกเนื้อของแจ่วเราเพิ่มไปอีกนะคะ เมนูนี้ค่ะเหมาะที่สุดก็คือใส่ปลาร้าตอนนะคะ จะเป็นปลาร้าปลากระดีก็ได้หรือปลาร้าปลาซิวก็ได้ค่ะ พี่น้องสิแซ่บนะคะ แต่ว่าอย่าบ่มีอย่าใส่ปลาร้าขวดนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อเนียนๆค่ะ จะมีความหอมของผักชีนะคะ กระเทียมที่เราเอ่อโขลกลงไปหอมแดงสิค่ะ เครื่องมันจะหอมอยู่แล้วค่ะพี่น้องนะคะ จะมีความหอมและจะมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศนิดๆค่ะ กับปลาร้านัวๆค่ะ พี่น้องคุยกับข้าวเหนียวคุยกับนึ่งปลาคำใหญ่ๆเบิ่งค่ะพี่น้องเอาอยู่เลยค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้พามาเฮ็ดแจ่วมะเขือเทศสูตรเด็ดของเหย้าค่ะพี่น้องรับรองว่าแซ่บค่ะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันจ้า